สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังคัมภีร์กัปป์สุดท้ายทุกท่านครับ คลิปนี้เรามาฟังประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่กงมาจิรปุญโญกันต่อครับ เชิญรับฟังครับ ในขณะที่คณะธุดงค์ของหลวงปู่กงมาได้กลับมาอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ ทางฝ่ายพระอาจารย์ลีธรรมทโร ซึ่งในปีนั้นเป็นปีพ.ศ. 2478 ท่านได้เดินธุดงค์ไปจนถึงจังหวัดจันทบุรี ได้เผยแผ่ธรรมะจนเป็นที่เลื่อมใสเป็นอันมาก แต่ในขณะเดียวกันก็มีหมู่พวกที่อิจฉาริษยาคอยกลั่นแกล้งอยู่เช่นกัน ต่อมาขุนภูมิประสาทนายอำเภอท่าใหม่ต้องการนิมนต์ให้ไปบ้านนายอามเพื่อเป็นการช่วยเหลือทางบ้านเมืองปราบโจรผู้ร้าย พระอาจารย์ลีจึงได้รับปากว่าจะหาพระให้ แล้วท่านก็ได้มีจดหมายไปนมัสการท่านพระอาจารย์สิงห์ขอให้ท่านจัดส่งพระมาช่วยเผยแผ่ธรรมะ พร้อมกันนั้นก็มีจดหมายถึงท่านอาจารย์กงมา หลังจากท่านอาจารย์กงมาได้รับจดหมายแล้วก็นำไปปรึกษาท่านพระอาจารย์สิงห์ก็ได้รับอนุมัติให้ไปจันทบุรี ในปีพ.ศ. 2479 พระอาจารย์กงมาพร้อมด้วยคณะรวม5รูป มีพระอาจารย์ปาน พระอาจารย์เงียบ สมณเณรวิริยัง และอีกรูปหนึ่งไม่ได้ระบุชื่อไว้ ออกธุดงค์ไปภาคตะวันออก เมื่อคณะของพระอาจารย์กงมาได้มาถึงจังหวัดจันทบุรี ก็ได้มาพักอยู่ที่วัดป่าคลองกุ้ง อันเป็นวัดกรรมฐานวัดแรกของจังหวัดจันทบุรี ที่พระอาจารย์ลีได้มาริเริ่มก่อสร้างขึ้น ไม่นานก็เดินทางไปอยู่บ้านนายอาม ตามคำนิมนต์ของขุนภูมินายอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี หมู่บ้านดังกล่าว โจรผู้ร้ายชุกชุม คนขาดศีลธรรม นายอำเภอปราบปรามไม่สำเร็จ ภายหลังพระอาจารย์กงมาเข้าไปอยู่ในหมู่บ้าน ได้สั่งสอนศีลธรรมและธรรมปฏิบัติทำให้คนรู้จักบาปบุญคุณโทษ มีศีลธรรม มีความรักสมัครสมาน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ท่านก็เดินทางกลับมายังวัดคลองบางกุ้ง ต่อมาชาวบ้านหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ได้เห็นพ้องกันว่าจะสร้างวัดขึ้นในหมู่บ้าน พอได้ข่าวว่าพระอาจารย์กงมาผู้เป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่น ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดคลองบางกุ้ง จึงแต่งตั้งตัวแทน5 คน เดินทางมานิมนต์ให้ท่านไปจำพรรษาที่บ้าน ผู้มานิมนต์คนหนึ่งในจำนวน5 คนได้นมัสการท่านว่า ก่อนที่จะมานิมนต์นี้ข้าน้อยได้ฝันว่าได้ช้างเผือกที่มีรูปร่างสวยงามมากหาที่ติมิได้เลยจำนวน2 เชือกซึ่งเป็นนิมิตที่ดี พระอาจารย์กงมาได้ฟังเช่นนั้นก็เห็นว่าเป็นมงคลจึงรับนิมนต์ ท่านและสามเณรวิริยังก็ได้ออกเดินทางไปยังหมู่บ้านหนองบัวท่านได้แสดงธรรมสั่งสอนชาวบ้านเชิญชวนให้ทุกคนนั่งสมาธิบำเพ็ญกรรมฐานประชาชนต่างก็เลื่อมใสในจิริยาวัตรของท่านทั้งสองเป็นอย่างมากจึงหลั่งไหลกันมาฟังธรรมและต่างก็พร้อมใจกันสร้างเสนาสนะถวายให้ชื่อว่าวัดทรายงาม ในปีพุทธศักราช 2481 และปีพุทธศักราช 2482 มีผู้นำเรื่องไปทูลฟ้องสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 13 ของกรุงรัตนโกสินทร์และเป็นเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตว่าพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญปฏิบัติผิดพระวินัยหลายเรื่อง เช่นพระอาจารย์กงมาสะพายบาตรเหมือนพระมหานิกายพระอาจารย์กงมาเทศแปลหนังสือผิดไม่ถูกต้องตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้องค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าเสด็จไปทอดพระเนตรวัดปฏิบัติของพระอาจารย์กงมาด้วยพระองค์เองจนประจักษ์ด้วยตัวพระองค์เองแล้วตรัสว่าการสะพายบาตรอย่างนี้ก็เหมือนกับอุ้มไม่ผิดวินัยหรอกแต่กลับเรียบร้อยดีด้วย ส่วนเรื่องแสดงธรรมนั้นทรงตรัสชมเชยด้วยซ้ำว่าเทศเก่งกว่ามหาเปรียญ9ประโยคเสียอีก นอกจากนี้ยังมีผู้ไปทูลฟ้องสมเด็จพระสังฆราชเจ้าว่าเวลาพระอาจารย์กงมาไปธุดงค์ท่านชอบทำตัวเป็นผู้วิเศษชอบแจกของขลังให้กับประชาชนทำให้ประชาชนหลงไปในทางผิด จึงทำให้สมเด็จพระสังฆราชเจ้าขอออกธุดงค์กับท่านพระอาจารย์กงมาเพียง2 ต่อ 2และทรงขอร้องไม่ให้บอกผู้ใดว่าพระองค์เป็นใครจากนั้นพระอาจารย์กงมาได้นำพาสมเด็จพระสังฆราชเจ้าออกเดินธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆที่ท่านเคยธุดงค์มาแล้ว วันหนึ่งท่านทั้งสองได้ไปปักกลดอยู่ที่เชิงเขาสะบาบจังหวัดจันทบุรีเกิดลมพายุฝนตกกลดไม่สามารถป้องกันน้ำฝนได้ อันหนึ่งการปักกลดของพระธุดงค์ก็ต้องอยู่ห่างกันพอสมควร สมเด็จพระสังฆราชเจ้าทรงเปียกปอนไปหมดส่วนพระอาจารย์กงมาก็นั่งตากฝนแต่บริขารไม่เปียกเมื่อฝนหยุดท่านพระอาจารย์กงมาก็คลองผ้าจากนั้นก็เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชเจ้าทำให้พระองค์เกิดความฉงนสมเด็จพระสังฆราชเจ้าจึงตรัสถามว่าทำไมจึงไม่เปียกท่านพระอาจารย์กงมาก็ตอบว่ามีคาถาดีภายหลังเสด็จกลับจากเดินธุดงค์สู่วัดไทรงามแล้วสมเด็จพระสังฆราชเจ้าจึงตรัสถามสามเณรวิริยังจึงได้คำตอบว่า เมื่อเวลาฝนตก พระองค์ต้องเก็บของทั้งหมดใส่ลงไปในบาตรแล้วปิดฝาบาตรให้สนิท ถึงตอนนี้ทำให้สมเด็จพระสังฆราชเจ้าทรงเข้าใจชัดเจนว่าคาถาดีป้องกันฝนได้นั้นคืออย่างนี้เอง หลังจากธุดงค์หนึ่งอาทิตย์เศษ พระองค์ก็ตรัสว่า การธุดงค์ของท่านกงมาและพระปฏิบัติกรรมฐานนี้ได้ประโยชน์เหลือหลาย อย่างนี้ธุดงค์มากๆก็จะทำให้พระศาสนาเจริญยิ่ง นับแต่นั้นมาพระองค์ทรงให้ความสนับสนุนคุ้มครองและสรรเสริญพระอาจารย์กงมามาโดยตลอด ในปีพ.ศ. 2483 ท่านได้ทำการอุปสมบทแก่สามเณรวิริยังเป็นพระภิกษุวิริยัง และในปีพ.ศ. 2484 ท่านได้ชวนพระวิริยังออกธุดงค์จากวัดไทรงามเพื่อไปนมัสการและศึกษาธรรมจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโตโดยเดินเท้าเปล่าผ่านอำเภอบะขามกิ่งอำเภอคำพุทธอำเภอโป่งน้ำร้อนไปจนสุดเขตประเทศไทยแต่ละแห่งล้วนเป็นป่าดงดิบมีสัตว์ป่าที่ดุร้ายไข้ป่ารุนแรงมีอสรพิษมากมายแต่ท่านทั้งสองก็สามารถผ่านพ้นป่านั้นๆไปได้อย่างปลอดภัย จากนั้นท่านทั้งสองก็ธุดงค์เข้าสู่เขตประเทศเขมรผ่านบ่อไพลินพระตะบองมงคลบุรีศรีโสพลแล้วเข้าสู่ประเทศไทยทางด้านอำเภออรัญญประเทศ ท่านทั้งสองได้พักปักกลดที่บ้านหนองแวงจากนั้นก็ธุดงค์ต่อมาผ่านบ้านตาลโตนข้ามเขาลูกใหญ่เดินหนึ่งวันเต็มๆผ่านบ้านกุดโบดถึงถ้ำวัวแดงกิ่งอำเภอท่าแซะจังหวัดนครราชสีมา ถ้ำวัวแดงเป็นเทือกเขาใหญ่ ถ้ำนี้คนโบราณเกรงกลัวมากโดยรอบถ้ำเป็นป่าทึบต้นไม้ใหญ่หนาแน่นสัตว์ป่าพวกเสือร้ายชุกชุม ภายในถ้ำวัวแดงแห่งนี้มีเสียงประหลาดน่ากลัวเกิดขึ้นอยู่เสมอ ท่านพระอาจารย์กงมาได้บอกว่าเสียงน่ากลัวและแปลกประหลาดทั้งหลายที่เกิดขึ้นมันจะมาทำลายจิตฉะนั้นต้องทำจิตให้เป็นสมาธิคือตั้งมั่นในอารมณ์เดียวไม่แส่สายไปมาถ้าจิตไม่แน่วแน่จะเกิดความกลัวจนทำให้เป็นบ้าได้ เมื่อท่านทั้งสองอยู่ปฏิบัติธรรมณถ้ำวัวแดงเป็นเวลาอันพอสมควรแล้วท่านทั้งสองก็ได้ธุดงค์มุ่งหน้าสู่จังหวัดสกลนครโดยผ่านดงพญาเย็นนครราชสีมาขอนแก่นอุดรธานีจนกระทั่งถึงจุดหมายคือจังหวัดสกลนครโดยใช้เวลาทั้งสิ้น3 เดือนจากวัดไทรงามจังหวัดจันทบุรีถึงจังหวัดสกลนคร พระอาจารย์กงมาได้นำพระวิริยังเข้านมัสการและฝากไว้เป็นศิษย์หลวงปู่มั่นในปีพ.ศ. 2485 ท่านได้จำพรรษาอยู่กับหลวงปู่มั่นได้รับอุบายธรรมได้รับความเมตตาเป็นพิเศษ สถานที่ปฏิบัติธรรมนั้นเดิมเป็นเพียงสำนักชั่วคราวต่อมาพระอาจารย์กงมาได้สร้างขึ้นใหม่จนเป็นวัดสมบูรณ์ตามกฎหมายตั้งชื่อว่าวัดสุทธิธรรมาราม เมื่อออกพรรษาแล้วหลวงปู่มั่นได้ออกธุดงค์ส่วนทางด้านพระอาจารย์กงมาท่านก็ได้เห็นว่าวัดสุทธิธรรมารามนั้นมีความสงบวิเวกน้อยไม่เหมาะสมแก่การอยู่ปฏิบัติธรรมท่านจึงได้ไปเสาะแสวงหาสถานที่อันเหมาะสมกว่าจนกระทั่งหลวงปู่กงมาท่านได้พบกับถ้ำเสือบนเทือกเขาภูพาน หลวงปู่กงมาท่านเห็นว่าสถานที่แห่งนี้มีความสงบวิเวกดีดังนั้นในปีพ.ศ. 2489 ท่านจึงได้ขึ้นไปปักกลดที่ปากถ้ำเสือ หลวงปู่กงมาท่านอยู่พำนักปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนากรรมฐานจนเสือที่เคยอาศัยอยู่หน้าถ้ำแห่งนี้ต้องหลีกทางให้ท่านอยู่ปฏิบัติเพราะสู้เมตตาธรรมท่านไม่ได้ ต่อมาสถานที่แห่งนี้พระอาจารย์กงมาได้สร้างเป็นวัดชื่อว่าวัดดอยธรรมเจดีย์พุทธศาสนิกชนทั้งใกล้และไกลเมื่อได้ยินกิตติศัพท์ของท่านต่างก็หลั่งไหลพากันมาฟังธรรมปฏิบัติธรรมณธรรมสถานแห่งนี้ไม่ขาดสายตลอดมา จนกระทั่งเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2505 หลวงปู่กงมาจิรปุญโญได้มรณภาพด้วยอาการสงบท่ามกลางความเศร้าสลดอาลัยของบรรดาคณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปเป็นอย่างยิ่ง สิริรวมอายุท่านได้ 61 ปี 11 เดือน 11 วัน ทั้งนี้ได้มีการถวายเพลิงศพท่านในวันที่ 3 มีนาคม พ.ศ. 2506 ณ วัดดอยธรรมเจดีย์เทือกเขาภูพาน จังหวัดสกลนคร และนี่ก็คือเรื่องราวประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่กงมาจิรปุญโญครับ สำหรับในคลิปนี้คัมภีร์กัปสุดท้ายก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังและรับชม และถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใดรับฟังแล้วชื่นชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคัมภีร์กัปสุดท้ายด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมนะครับ สวัสดีครับ